สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับวันนี้เต่าทองพามาดูการใส่บาตรของพี่น้องที่ชุมชนตลาดน้อยบ้านลุงพลแห่งนี้นะครับ มีคุณป้าคำใส สาวแอนแล้วก็ พี่น้องไปร่วมกันใส่บาตรด้วยกันนะครับวันนี้ เนื่องจาก หมอก หมอกลงหนามากนะครับ อ่าตอนนี้พระก็กลับไปแล้วนะครับกลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยว หลังจากสักพักเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวดูทะเลหมอกก่อนนะครับ วันนี้ไลฟ์สด <laughs> บรรยากาศเห็นนะ หมอกลง ปกคลุมหนาแน่นก็เลย <coughs> ก็เลยถือโอกาส ไลฟ์สดพร้อมถ่ายคลิปไปในตัวนะครับ <laughs>
อืม
สวัสดีครับปานุวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวพาพี่นางไปดูหมอกก่อน เนาะเดี๋ยวค่อยมากวาดหน้าบ้านลุง
เช้าวันสดใสเช้าวันสดใสเช้าวันใหม่ของวันเสาร์นี้นะครับ รุ่งอรุณเช้าวันเสาร์ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา ลงปกคลุมสวยงามมากเลยนะครับพี่น้องหลังจากใส่บาตรเสร็จแล้ว อู้ว่าจะพาพี่น้องมาดูภูเขาทะเล ทะเลหมอกที่อยู่ท้องทุ่งแห่งนี้กลับกลายเป็นมืด ปกคลุมไปหมดเลยนะครับปกคลุมไปด้วยหมอก ไม่สามารถที่จะมองเห็น ไม่สามารถที่จะมองเห็น ภูเขาได้นะครับดูสิพี่น้อง ไม่สามารถที่จะมองเห็นภูเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศ เช้านี้ที่องค์พ่อปู่ให้ดูนะฮะ สวยนะครับสวยงดงามนะครับแต่ว่า พระอาทิตย์ ส่องส่องแสงสะท้อนขึ้นมาแต่ว่า เมฆหมอกมันบังเมฆหมอกบังก็เลยทำให้มองไม่เห็นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศโดยรอบโดยรอบๆเดี๋ยวสักครู่ใส่
นี่ค่ะปกคลุมหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นปูเลย ปู
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับเนี่ยหลังจาก
นี่ค่ะ
เมื่อกี้เราใส่บาตรกันไปแล้วเมื่อกี้ผมลืมกลับจอหรือเปล่าเนาะ
นี่ค่ะ
กลับมาแล้วนะครับ
นี่นะคะ ปูนะคะปูเหลือง เนี่ยสวยงามมากเลยนะคะ หมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
อากาศดีค่ะเย็นสบายหมอกลงใช่ค่ะพี่นาง
อ่าเป็นบรรยากาศ ยามเช้าเช้า
ค่ะ
<coughs> บรรยากาศยามเช้าๆที่ตลาดน้อยลุงพลแล้วก็ บริเวณพุทธสถานบ้านลุงพลป้าแตนแห่งนี้นะครับ อ่าโอ้ ไอหมอกปกคลุมมาเป็นเหมือนควัน เป็นควันความเย็นลอยล่องลงมานะครับ <coughs> เดี๋ยวไปแซวหมอหนุ่มนะครับหมอหนุ่มตื่นหรือยังเนาะ ไม่เคยได้แซวไม่เคยได้ทักทายกันนานเลยนะครับ <coughs> สวัสดีครับหมอหนุ่มตื่นยัง
ครับครับ
อืม โอ้โหวันนี้ทะเลหมอกสวยงามเนาะ ครับ
โอ้มันเยอะขนาดนี้หมอกนะเงาเชียงใหม่
อืม อืม เชียงใหม่แห่งกกอก
ครับ
<laughs> อืมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะ หาทะเลหมอกสวยๆนะครับทะเลหมอกสวยๆยามเช้า ยามเช้าๆของวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์นี้มีอะไรดีนะครับ
ร้านแม่ผู้ใหญ่ก็มาอยู่อีกตอนนี้ก็ ร้านอะไรร้านค้าหนาแน่น
อ๋อย้ายมาอยู่แล้วใช่ไหม
นี่ไงมาลงนี่
แต่เพิงน้อยๆมันทำให้ทำยาวแบบนั้นเลยนะ
น้อยน้อย ใช่ แกขายส้มตำนู่นนี่นั่น
ส้มตำมันแคบไหม ฮะ
<laughs> น่าจะแค่
แค่ระยะหมุนไปหมุนมาก็เต็มพิกัดแล้ว
ใช่
<laughs> อ่าก็พูดจาหัวเราะภาษาอ่า พี่น้องยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับอ่า โอ้หมอกลงมาหนาตึ๊บเลยพี่น้องมองไม่เห็นเลยนะครับ
เดี๋ยวปลดล็อกคนก็เริ่มมาแล้ว
อ่า บรรยากาศยามเช้าๆคิดถึงคิดถึงท้องทุ่ง ท้องทุ่งนาแถวบ้านผม อ่าหมอกก็ลงลงเหมือนกันเมื่อก่อนไม่เคยมีหมอกลงนะแถวบ้าน อ่าหมอกลงมันจะกลายเป็นเหมือนมีหิมะลงฮะ
นั่นก็ทอมาแปดองศาเคยเคยมาถึงยัง
เหมือนอย่าง อะไรนะฮะ
ความเย็นแปดองศาที่เนี่ย
เคยมาแล้วหนหนึ่ง
โอ้โหยอดเลย
อ่าตอนที่ผมมาครั้งแรกมีแปดองศา แปดองศาแล้วก็ขึ้นมาที่สิบสององศาสิบสี่องศาที่กกอกแห่งนี้นะฮะโอ้อากาศสุดยอดเลยครับพี่น้อง <coughs> อ่าสวัสดีครับคุณ เอช พี นะฮะสาธุ อ่า สวยๆค่ะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสวัสดีเช่นกันนะครับ อ่าคุณยุพารุณสวัสดิ์อ่าสวัสดีเช่นกันนะครับผมอ่าตอนนี้อ่าต่อสองชนะ <laughs> เห็นหมอกสวยๆก็เลยอ่าใส่บาตรชุดหนึ่งแล้วก็มาถ่ายคลิปชุดหนึ่งไว้ <laughs> เก็บให้ดูนะครับพี่น้อง กินเที่ยวสไตล์ พี่น้อง ครับผมมองไม่เห็น กินเที่ยวสไตล์ป่า อ๋อ น้อง สวัสดีค่ะ อิจฉาจัง อากาศดี สูดเข้าปอดเยอะๆ ใช่แล้วครับ อ่า มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ ที่นี้เป็นเขาเรียกว่า บรรยากาศถูกกลั่นกรองด้วยธรรมชาติของต้นไม้ภูเขา ภูเขาก็ มีต้นไม้ มียางนะ เรียกว่ายาง ยางพาราของพี่น้องชาวบ้านชุมชนประกอบกับป่าไม้ ป่าไม้ชุมชน มันก็เป็นตัวช่วยในการกลั่นกรองออกซิเจนนะครับ ในการปั่นออกซิเจนให้กับชาวโลก อากาศสดชื่นนะครับ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็รู้สึกรู้สึกปลอดโปร่งนะครับ ปลอดโปร่งนะฮะ วันนี้ผมต้องใส่หมวก <laughs> ใส่หมวกมาทำหน้าที่ ตรงจุดนี้ครับ เห็น บรรยากาศสวยๆก็เลยขอเก็บชักภาพ เป็นที่ระลึกเป็นขวัญตาขวัญใจให้พี่น้องได้ดูนะครับ เพราะว่าวันคืนที่มันผ่านไปเนี่ยถ้าเรามาดู คลิปย้อนหลังมาก็จะเห็นสภาพ ภูมิศาสตร์ท้องฟ้าอากาศที่สวยสดงดงามแห่งนี้นะครับ <coughs> หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วนะ <coughs> ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็มา ถ่ายคลิปไลฟ์สดส่วนหนึ่งนะฮะเก็บไว้ดูเป็นขวัญตาขวัญใจของเราเพราะว่า คลิปวิดีโอมันก็สามารถที่จะย้อนไปดูเวลาได้ดูได้ชมแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับสดชื่น สบายกายสบายใจนะครับสบายตาสบายใจนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนล นะครับ คลิปเกือบครบแปดนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปแปดนาทีก็ ก็จะลงลงจากคลิปนะครับ เดี๋ยวหลังจากลงจากคลิปแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำ ภารกิจที่ ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับคุณ N N I D D C นะครับสวัสดียามเช้าค่ะเอาพี่น้อง <laughs> ผมยังไม่เคยเห็นมาเพิ่งมาทักทายนะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับจริงๆอยู่กกอกมาเกือบ เกือบจะห้าเดือนแล้วนะฮะ คุณนิดซีซีคุณ N I D D หรือว่าอ่านผิดขออภัยนะครับคุณนิดนะครับสวัสดียามเช้านะครับ มาดูบรรยากาศยาม เช้าสดใส <coughs> อันสวยงามของวันเสาร์นะครับ เมื่อก่อนผมเคยไปทะเลคิดว่าแต่ทะเลมีแต่ที่ภาคเหนือ ภาคเหนือหรือจังหวัดเพชรบูรณ์เวลาหน้าหนาวหนาวนะฮะเวลาหนาวหน้าหนาว ที่ ภูหินร่องกล้าหรือ หรือ ที่เพชรบูรณ์ที่ที่เป็นที่ที่สวยที่สุดนะครับ ไปถ่ายก็จะเป็นมีแต่หมอกลงขาวโพลนแบบนี้นะครับแต่แต่หมอกแบบนั้นมันจะเป็นหมอกเหมือนเป็นคลื่นเหมือนก้อนเมฆนะครับแต่หมอกที่นี้ก็คือ <coughs> มันจะปกบังมืดมิด คล้ายๆควันขาวคล้ายๆควันขาวแต่เมื่อ เป็น เป็น ละอองที่ลอยแพร่ความเย็นออกมาให้เราสัมผัส ได้ดูได้ชมนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่สวยงามเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติปรากฏการณ์ธรรมชาติของ ชุมชนชาวบ้านที่อยู่ละแวกเทือกเขาแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ <coughs> พอสายขึ้นมาหน่อยก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์เริ่มทยอยกันมาถ่ายภาพชักภาพเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ
หมอกหนาตึ๊บเลย ดูหลังองค์ปู่
อืม
พี่เต่าก็มานะงานนี้พี่เต่าปกติไม่ค่อยออกนอกสนามนะ
อืม <laughs>
ไม่ใช่ภาคสนาม
โอ้ยหลงน้อยเอ้ยติดเจ้านายนะครับหลงก็มาถ่ายรูปนะครับ โอ้ได้เกือบสิบนาทีแล้วนะครับคลิป <laughs> คลิปใส่บาตรนะเลยละ
โอ้ดูด้านหลังองค์ปู่มองไม่เห็นภูอะไรเลยนะฮะนะ
ลงเลยก็มานะครับ
แต่ว่าอยู่ระยะแค่นี้มองเห็นนะครับ มองเห็นทะเลหมอกเกิดขึ้นที่บ้านกกอกสวยงามจ้านะใครที่มาพักมาเที่ยวช่วงนี้โอ้โห
สำหรับ
ถือว่าเป็น
คลิปคลิปที่ผมถ่ายนี่นะครับ
แบบคุ้มมากเลยนะฮะถ้าเจอวันนี้นะคุ้มมากเลยนะพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทองชาแนล
บรรยากาศอ๋อโถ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 
ได้ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดอ่าติดตามกดไลค์ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เต่าทอง
ขอพรแล้วนะ
ชาแนล ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
พี่เสือขอพร